ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ คุณฟุ้งโภชนาก็ได้มาให้ความอร่อยนะครับที่วัดใต้บ้านบ่อนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาครนี่เองนะครับ ก็ วันนี้นะครับมาให้ความอร่อยแล้วก็ ดูวิวทิวทัศน์นะครับเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันเพลินๆเดี๋ยวก็เรามาดูนะครับว่าคุณฟุ้งโภชนาวันนี้มีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็โต๊ะเราวันนี้มาไม่เยอะนะครับ มาแค่ เจ็ดโต๊ะนะครับอาจจะมีเสริมหนึ่งโต๊ะเป็นแปดโต๊ะนะครับ ก็ราคา สองพัน นะครับในเขต ใกล้ๆนี่นะครับก็โต๊ะไม่ถึงสิบโต๊ะเราก็จะอยู่เรทอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในเรทประมาณ สองพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวทิวทัศน์นะครับวัดใต้บ้านบ่อจังหวัดสมุทรสาคร อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ สุดยอดเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นวัดใต้นะครับตรงนี้ วัดใต้ บางบ่อนะครับแล้วก็ไปทางนู้น ก็จะเป็นวัดบางบ่อนะครับเห็นโบสถ์ริมๆอยู่นู่นนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ของวัดบางบ่อเหมือนกัน ที่มาติงอยู่ฝั่งนี้เพราะถึงได้ทำสะพานมาฝั่งอันนี้ นะครับ ก็นี้คลองก็ออกทะเล ก็ ก็มีบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์มาให้ดูนะครับแค่นี้ อืมเป็นน้ำน้ำเกล็ด เต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งครับอืม ยอด เป็นเกล็ดเลย เยี่ยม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 เนื้อทั้งนั้น แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากะเลี้ยงคนแล้วนะครับ เอามาเลยตัวนี้ให้ตัวใหญ่ๆไปเลย
ขอบคุณค่ะ เขาวัดจากขนาด
หวังมาทำได้ทีสองมือสามมือเลยนี่ทำทีสองมือสามมือ ได้ตังค์กลับบ้านมา แต่ยังไม่เกี่ยวกับพวก
อย่างที่สอง กระเพาะปลา ใส่กันแบบจุกๆนี่เลยครับ ดูเลยกระเพาะปลา
อ่ารับรับ
ยกยกนะยกนะรับนิดนึง ระวังหกนะครับเลย มาครับ อย่างที่สี่เป็น signature เลยครับอันนี้ signature ของคุณฟุ้งเลยยำหัวปี นี่เลยครับ signature เลย
Signature
กินแต่พริกไหม
Signature เลยครับนี่ยำหัวปีห้า แล้วเป็ด โต๊ะเสริมโต๊ะเสริมมีไก่นะครับ เสริมของเรา ไม่เหมือนกัน อ้าวมาแล้วเป็ด ระวังระวัง อ้าว มาแล้วเป็ด โต๊ะเสริมเป็นไก่นะของโต๊ะ ผัดต้มยำ
ไว้ก่อนลูกแป๊บ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขา
อ่า ระวังนะระวังนะ อ่า
ฮัลโหลครับผมครับ สั่งเสร็จแล้ว ตอนนี้รอหมุดที่แน่นอนนะครับ เห็นเห็นวันนั้นพี่ที่ไลฟ์เขาบอกว่าพี่จะเอาแบบ มาให้ ก็เสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไร
อืม อืม มาแล้วเย็นช่ำ เย็นเย็นลำไส้แน่นอน เย็นช่ำครับ
ขอบคุณครับ คนมันน้อยไงกินแน่นเลย